สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะ มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้นำผ้าสวยๆสวยมากๆเลยค่ะมาพบกับทุกท่านนะคะสนใจผ้าไหม add ไลน์วันนี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหม สวยๆกันค่ะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะผ้าผืนแรกเป็นผ้า ทอยกดอกลีลาวดีลีลาวดีคือผ้าสี่ตะกอนะคะสี่ตะกอทอยกดอกลายลีลาวดี มีหน้านางชายครุยนะคะเป็นผ้าทอด้วยไหมบ้านนะคะทอด้วยไหมบ้าน มังกรคาบแก้วสวยๆค่ะ ทอด้วยไหมบ้านนะคะสี่ตะกอทอด้วยไหมบ้านมีหน้านางชายครุยค่ะ ลายมังกรคาบแก้วนะคะลีลาวดีแบบนี้ นี่ค่ะ พื้นหนึ่งนะคะได้ลายใหญ่ตรงนี้นะคะ สามลายนะคะ สีตะกอทอยกดอกมีหน้านางชายคุยนะคะทอยกดอกลายลีลาวดีค่ะ ทอด้วยไหมบ้านนะคะผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านสวยๆเลยค่ะลีลาวดีนะคะ มาลดราคาพิเศษ 4,500 บาทค่ะให้ราคาพิเศษ 4,500 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะลีลาวดี 4,500 นี่ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ รับไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ลีลาวดีอีกผืนหนึ่งค่ะ ลีลาวดี ทอยกดอกลายลีลาวดีมีหน้านางชายครุยนะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะ เป็น ลายสวยๆแบบนี้นะคะลีลาวดี นี่ค่ะ ทอยากมากและก็เปลืองไหมมากเพราะว่าทอด้วยตัวเองอยู่ตอนนี้นะคะแต่ไม่ใช่ลายนี้นะคะก็คือเป็นสีธรรมชาตินะคะแล้วก็กำลังทอสีพื้นอยู่นะคะเป็นสีพื้นที่ย้อมด้วยดอกจาน นะคะ ย้อมด้วยดอกจานแล้วทอด้วยไหมบ้านนะคะ กำลังทำอยู่ค่ะแต่นานๆก็กว่าจะได้ลงไปทอทีหนึ่งนะคะ ก็มี ภารกิจเยอะนะคะ นี่ค่ะ ลีลาวดีผืนนะคะ นี่ค่ะ สี่ตะกอทอยกดอกลายลีลาวดี มีหน้านางชายครุยทอด้วยไหมบ้านค่ะ สวยไหมสวยมากๆเลยค่ะลีลาวดีนี่ ยกดอกลีลาวดีนี่ผ้าเกรดพรีเมียมของ สุดยอดของลายผ้านะคะ ลายยกดอกนะคะในตอนนี้ของสุรินทร์นะคะ แล้วก็ทอยาก แบบทอแล้วมึนเลยค่ะเหยียบถ้าเหยียบไม่ถูกลายก็มีปัญหาแล้วก็ เปลืองไหมเปลืองเวลาเพราะว่าทอไปเหมือนไม่เต็มสักทีอะค่ะทอแบบใช้เวลาเพราะว่าใช้ไหมมากใช้เวลามากนะคะลีลาวดีสนใจนะคะให้ราคาพิเศษ 4,500 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ตัวนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ พื้นต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะโทนสีธรรมชาติแบบนี้มีหน้านางชายครุยนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ ลีลาวดีนะคะผืนนี้ไม่ใช่ไหมบ้านนะคะ นี่ค่ะ โทนสีธรรมชาตินะคะมีหน้านางชายขลุยลาย แบบนี้ค่ะ วันนี้นำมาลดราคาพิเศษนะคะท่านใดสนใจนะคะ 4,500 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ลีลาวดีอีกผืนหนึ่งนะคะมาคู่กันค่ะ ลายเดียวกันค่ะ นี่ค่ะมาอีกผืนหนึ่งลายแบบนี้ดอกไม้อินเดียนะคะ ทอยกดอกลายลีลาวดีมีหน้านางชายครุยโทนสีธรรมชาติแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สนใจทักมาค่ะ 4,500 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรี ผ้าไหมสวยๆนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีผืนนี้อีกผืนหนึ่ง ลายแบบนี้ค่ะ มีหน้านางชายครุยโทนสีธรรมชาตินะคะ หน้านางค่ะ สนใจทักมานะคะ 4,500 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าเกรดพรีเมียมนะคะ พื้นต่อไปค่ะ ลีลาวดีนะคะสีตะกอทอยกดอกลีลาวดีนะคะ เป็นผ้ายอดหน้านางนะคะ ผ้ายอดชื่อลายยอดหน้านางนะคะ คือการทอเอาแต่หน้านางมาทอเป็นผืนเดียวกันอยู่ในผืนเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ หน้านางแบบนี้นะคะ ด้านนี้ค่ะ ยอดหน้านางนะคะ ราคาพิเศษผืนนี้นะคะ ยอดหน้านางวันนี้พิเศษเลย 4,300 บาท 4,300 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ วันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะ ยอดหน้านางค่ะ เอาแต่หน้านางนะคะ มาทอเป็นผืนอยู่ในผืนเดียวกันนะคะ ยอดหน้านางนะคะ 4,300 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีสวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์วันนี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนค่ะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ